ผิวดังสายน้ำ ดังลมพัดพา ต้องพุทธังธรรมา เอ๊ะ พุทโธ เอ๊ะ ถูกแล้วไข่ดาวร่วงนะ จ๊ะ
First blood.
ตอนเด็กพุทโธ ตอนโตพุทธแฮนทราบ ไปไล่ปักธงก่อน โอ้โห เก็บหกตึงๆ ว้า ว
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไปครับผม เสียงสไนแห่งพระเจ้ามาไง น่ากลัวนะเนี่ยสไนเนี่ย
Chip terminal is almost ready.
7ตัว ไปครับผม
The safe zone is collapsing.
คอมเมนต์ไหนไม่มีฮะ ไม่มีใครคอมเมนต์เลย ฮะ ไม่ขึ้นฮะ มาดูฮะเนี่ย
Your vehicle has been printed successfully.
เอาละครับ นอกนั้นไม่ขึ้น ใครเนาะสวัสดีจ้ะ
Enjoy the ride.
มีคนเดียวอ่ะ ไม่งั้นก็พี่ออมอ่ะ ถ้าหวัดดีจ้าไม่งั้นก็ลง ออด หวัดดีจ้าเหรอ โอ้โหตั้งแต่นู่นแล้วฮะนู่นไกลแล้ว โอ้โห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 โอ้โหจะฆ่าตัวเองแล้วจ้าพี่น้องละ ฮะแต่ฟันจะฆ่าตัวเองแล้วเมื่อกี้นะ
Airdrop incoming.
เอ้ายิงผิดคนไปยิงกล่องของขวัญเฉยเลย
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
เต็มคาราเบล ธงไม่ต้องปงไม่ต้องปักหรอก ไปครับผม
Airdrop incoming.
ไปครับผม สโมกวีด อันนี้น่ากลัว สโมกวีดนะ เพราะว่ามีทีเฮดด้วย แล้วดูจากลักษณะก็ใช้เล่น เราอาจจะแพ้คนนี้ ถ้าเราก็อาจจะไม่ได้ให้อะไร เห็นหมูตัวหนึ่งว่ายโค้นตามหา
Airdrop has been delivered.
มันดูเปื้อนเลอะเทอะไปหมดจนอธิบาย ไม่ ได้เลยว่า
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตัวนั้นสีอะไร หมูตัวนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โปรดจงจำไว้ อย่าเลี้ยงหมูดี ขออาหารดีๆสักทีไม่มีเลย ก็นั่นมันคือหมูอะไร หมูเลอะโคลน สกปรกจนดูอร่อยไปหมดเลยร้องเพลงแบบไม่ติดลิขสิทธิ์เลย เพราะมันไม่มีลิขสิทธิ์ ตีเดียวกันไหมน่ะ มันจะมีตี้มาแจมอีกก่อนนะ
Airdrop incoming.
น่าจะคนชื่อ นัดเดียวด้วย
Airdrop has been delivered.
The revived flight will arrive in 1
เฮล4x4
Half of the teams are eliminated. Skill chip ready for upgrade.
Tank has been delivered.
ลาซี่199โอ้แตก
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
หวานเจี๊ยบนะเนี่ย ไป โปรดจงจำไว้ว่ารักใคร อย่าทำให้เขาต้องเจ็บ ไปแล้วไปด้วยไปด้วย
Airdrop incoming.
หมูตาย ไปไหนเดี๋ยวไปด้วยโอ้โหเป็นรถสิบล้อด้วยฮะ อยู่บนรถขับรถหนีดีนี่ไม่ชอบ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ลงมาตาย เองอะ
Airdrop has been delivered.
ไปครับผม คือหาที่ตายผมอะ คือไล่มาเหอะ คือห้าวจัดอะผมอะ
Airdrop incoming.
ว้าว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  แล้วไม่ตาย
The revived flight will arrive in 1 minute. Been duped.
เอาดิ เดี๋ยวผมรอดตีนี้ โอ้น่ากลัวจังเลย
Chip terminal is almost ready.
เอ้ยเรียบร้อย
Down to the last 5 teams. The safe zone is collapsing.
มินิ
Airdrop incoming.
ผมจะต้องรีบฆ่ามินิ ไม่ได้ถ้าผมเล่นเปิร์กเนี่ยผมตายแน่
Airdrop has been delivered.
ไปครับผม
The last revived flight will arrive in 1
หวังว่าจะไม่ตายก่อนนะ ถ้าตายนี่คือแบบ เครียดอะเพราะกว่าจะฆ่าตีนี้ได้ก็โอ้โหเยอะก็คือคนตายกันเยอะ ผมก็ จริงๆก็ความผิดผมนั่นแหละผมไปหลอกเขา เขาเรียกว่าไปกวนฟุตกวนฟุตกวนฟุต ไปครับผม โปรดจงจำไว้ ว่ารักเธอ จะทำให้ใจ
Be careful, Poltergeist is active.
ของเธอ
You've been duped.
โปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ เพราะเรานั้นเป็นคนต้องเจ็บ รักก็คือว่า หลงก็คือหลง จะให้จะไปทำชาวประมงแถวบ้านคุณหรือไง ก็ฉันน่ะเป็นควายที่เคยเธอ เป็นวานที่เคยเตือนน้ำตายใจสลายแหลกลงไป ใต้ทะเลสรุปเกลือมันใช้เขาใช้ปืนใครใครรู้ แหลกลงไป ใต้ทะเล เอโอลาก็คือว่า ลงก็คือลงจะถามชาวประมงก็คงจะรู้ไหม ขอบคุณครับคุณลุงออส ไม่ดุแล้วครับผม แต่ของผมคือ ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ได้แบบดุเดือดนะดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์เวนเจอร์แรปเตอร์ เจเนเรชั่นใหม่
Airdrop incoming.
เจเนเรชั่นใหม่ น่าจะถูกแล้วมั้ง แบบ ไม่เกรงใจใครเกลือเป็นแปด
Chip terminal is almost ready.
เด็บ เกลือเป็นแปดอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะจ๊ะ
Airdrop has been delivered.
รับรอง เพจนี้ ไม่มีหวานมีแต่เกลือ ต้อง Ford Ranger Raptor อร่อยมากเลย Raptor
The safe zone is collapsing.
ผมหาต้นไม้ผมไม่ได้หาคนพวกนี้ โอ้โหหูหูอาหูหูหูอาหูไอไม่เฮไม่ตาย ผมไม่ตาย มาเลย กล้าไหมล่ะ มีซอกหินลบอ่ะมา ยิงมาดิ ยิงมายิงมา ว้าวโอ้โดนข้างแล้วนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วตัวนี้มันเอาคืนผมแล้ว ผมเล่นซอกหินนี้ผมตาย ย้ายที่ก่อน ยิงมันสิเฮ้ยเกลือ
Chip terminal is almost ready.
<laughs>
The safe zone is collapsing.
มาดิคือผมบุกเลย Ford Ranger Raptor แก่งบ่เก่งใจใครแต่เก่งใจเมีย V1 โอ้โหฟอร์ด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 โอ้
ไอ้ฟอร์ดมันตายแล้ว
ฟอร์ดตาย
ฟอร์ดตายกันนะฮะ